รถยนต์คันนี้ของผมนั้นอายุก็สองปีกว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่เคยได้เปลี่ยนแบตเตอรี่สักครั้งเลยนะครับ เอ่อ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งนี้ของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าแบตลูกนี้จะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ยังสตาร์ทติดอยู่ ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ แต่เพียงว่าเริ่มมีอาการนะครับ เห็นสมาชิกนะครับหลายท่านนะครับในกลุ่มก็โพสต์ตั้งกระทู้ถามนะครับว่าแบตเตอรี่นะจากไปโดยไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ จริงๆแล้วแบตเตอรี่เขานะมีสัญญาณเตือนนะครับ แต่เพียงแค่เราไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ ว่าสัญญาณเตือนของเขานั้นเป็นแบบไหนนะครับ เช่นของผมนะครับ สตาร์ทหน่วง ลองฟังอีกครั้งครับ เอ่อ แล้วก็จำเสียงนี้ไว้นะครับ หรืออีกกรณีนะครับ ถ้าท่านไม่ปลด เอ่อ ไม่ปิดปุ่มนี้นะครับ เรียกว่าปุ่ม Idling stop นะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เหยียบเบรก รถหยุดนิ่งนะครับ แล้วเครื่องยนต์ไม่ดับ ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของท่านนั้นเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ โดยผมจะ เอ่อ ถอด cover ขั้วบวกให้ดูก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อให้เห็นเฉยๆนะครับ ว่าตรงนี้ในนี้คือขั้วบวกนะครับ อ่า ถ้าคุณผู้ชมไปทำเองนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเนาะนี่ฮะ คือขั้วบวกนะครับ ตรงนี้ อันนู้นคือขั้วลบนะครับ เอ่อ การถอดเนี่ย ให้ถอดขั้วลบก่อนเสมอนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ตัวนำ เช่น ประจงประแจไขควงนะครับ พาดผ่าน อ่า ไปโดนขั้วแบตเตอรี่เกิดอันตรายได้นะครับ อ่า โดยผมจะถอดนะครับ ปลั๊ก ตัววัดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดกิ๊บตัวยึดสายไฟออกนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ หมุนออกแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ตรงๆ อ่า เสร็จแล้วก็มาถอดนะครับ ฝาปิดนะครับ แผ่นยึดของแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้เบอร์สิบเบอร์เดิมนั่นแหละครับเอาละ มาเริ่มถอดขั้วลบกันเลยนะครับ ก็ใช้เบอร์สิบอีกนั่นแหละครับ เบอร์สิบทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ให้หาแบตเตอรี่นะครับ ลูกเล็กๆมาพ่วงกับขั้วแบตไว้ก็จะดีนะครับ เพื่อให้รถนั้นมีไฟเลี้ยงตลอดเวลานะ จะได้ไม่ต้องไฟโชว์จะได้ไม่ต้องตั้งเวลาใหม่นะครับ แต่อันนี้ผมลองแล้วแหละครับ สำหรับรถรุ่นนี้เนาะ ก็ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องกงเรื่องเกียร์ก็ ก็ ก็ยัง ก็ยังปกตินะครับ เหมือนตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับ เกียร์กระตุก เกียร์อะไรก็ไม่ได้ calibrate อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้เนาะ รุ่นอื่นผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ถูกผิดยังไงก็เพื่อนสมาชิกก็แนะนำกันได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่ ผู้ที่ขับรถยนต์รุ่นนี้ด้วยนะครับ ส่วนติดเครื่องสตาร์ทเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นรถสามสูบนะ เครื่องยนต์ค่อนข้างสั่นเนาะ เอ่อ เดี๋ยวประจงประแจน้องน็อตอะไรจะหล่นเข้าไปในเครื่องยนต์ได้นะครับ ก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาถอดขั้วบวกของแบตเตอรี่ออกนะครับ เอาละครับ เมื่อถอดออกแล้วก็ให้วางฝากไว้แถวข้างๆเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราถอดขั้วลบออกแล้วเนาะ ขั้วลบก็ไม่มีรถไม่มีกาวแล้วก็สามารถโดนได้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกออกครับ หนักหน่อยนะครับ สุภาพสตรีก็ไปหาสุภาพบุรุษหล่อๆมาช่วยยกได้นะครับ โอเค มาดูแบตเตอรี่กัน ตาเปล่าผมเนี่ยก็มองปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเอามือลูบๆคลำๆดูเนี่ยก็บวมแล้วนะครับ ด้านข้างเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ โอเค ผมก็ได้ไปสั่งแบตเตอรี่ลูกใหม่มานะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ดินหกห้าเนาะ ก็หกสิบห้าแอมป์นะครับ แบตเดิมก็ห้าสิบแอมป์นะครับ ใส่มากกว่าได้นะครับ น้อยกว่าไม่แนะนำครับ รุ่นนี้ไม่รองรับ Idling stop โดยตรงนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ปิด ส่วนมากจะปิดทุกครั้งนะครับ เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่เนาะ เสร็จแล้วก็ยกมาใส่คืนนะครับ เอ่อ การขั้นตอนการใส่เนี่ย จะใส่ขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อ เอ่อ ขั้วแบตเตอรี่ไว้ที่แบตทั้งคู่นะครับ ใส่ไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาฝามาปิดนะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงตำแหน่งเดิมเนาะ ตรงนี้ก็ขันน็อตพอตึงมือก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็เอา cover ขั้วบวกนะครับ มาปิดนะครับ ล็อกเรียบร้อย แล้วก็เอากิฟต์ของที่ยึดสายไฟนะครับ กดลงเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควงใดๆนะครับ กดลงตรงๆเลยนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เสียบปลั๊กด้วยนะครับ นี่ครับ ปลั๊กวัดแบตเตอรี่เนาะ วัดแรงดันวัดอะไรต่างๆเนาะ โอเค มาลองสตาร์ทกันครับอันนี้ก่อนเปลี่ยนนะครับ จะเห็น จะสังเกตว่ามันหน่วงนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ โอเคครับ ไม่ได้ปิดนะครับ Idling stop นะครับ อย่าเบรกคาดเข็มขัดนิรภัยครับ อ่า ดับแล้วครับ สังเกตที่สัญลักษณ์สีเขียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปล่อยเบรก ไปต่อได้ครับ โอเค ทำงานปกตินะ ส่วนไฟ traction control เนี่ยจะโชว์แบบนี้นะครับ ก็ให้เราขับไปสักนิดนึงนะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย เมตรก็ดับแล้วแบบนี้นะครับ ส่วนนาฬิกานะครับ กดทิปครับ กดจนกว่านาฬิกาจะกระพริบครับ แล้วก็กดปุ่มบวกปุ่มลบนี่นะครับ อยากได้เท่าไหร่ครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มทิปครับ เพื่อเป็นการตกลง แค่นี้ครับ เรียบร้อย ผิดถูกอย่างไร ใครเปลี่ยนวิธีนี้แล้วรถมีปัญหาใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆสมาชิกด้านล่างได้ อ่านหรือรับชมศึกษาข้อมูลเป็นกรณีศึกษาไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม